ครับวันนี้เราจะมาสาธิต วิธีการประกอบ softbox สำหรับแฟลชเล็กพวกไมเกะ เอ่อ วี สามห้าศูนย์ เริ่มแรกนะครับให้ใส่ ตัวชิ้นนี้ลงเข้าไปก่อน มาใส่เสร็จแล้วนะครับใส่สาย สายที่นี้ นี่เป็นไฟนำนะครับเข้าไป นี่ใส่เสร็จแล้ว แล้วก็ใส่แผ่นด้านหน้าแผ่นสำรองด้านหน้าให้ใส่ด้านล่างลงไปก่อนนะครับประกอบเข้าไปด้านนี้ ใส่ชิ้นนี้เข้าไปก่อนนะครับแล้วก็หมุน เข้าหากันครับแล้วก็ล็อกตัวบน แล้วไล่ไล่เก็บด้านข้างให้หมด ครับ เรียบร้อย ครับ แล้วก็ใส่แฟลชเข้าไปเลย อืม ผมจะมีสายรัดสำหรับเอาไว้ล็อกอีกชิ้นหนึ่งนะครับตัวนี้ กันมันไหล นะครับเรียบร้อย ใส่ฐาน เสียบสาย เปิดสวิตช์ นะครับ เรียบร้อยครับ